ตอง
พี่น้ำทำอะไรอ่ะ ปล่อย
อย่าไปคิดมากเลย พี่น้ำเขาไปแล้ว ทำใจให้สบายเถอะ ในเมื่อไปกันไม่ได้อะก็อย่าฝืนเลย หานี่อยู่ใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ
พี่แพท
ความรักไม่ใช่รูปทรงเลขาคณิต ที่จะได้มีรูปแบบที่ตายตัวนะมึง
ถึงลูกจะเรียนสถาปัตย์ นั่นก็ไม่ได้ทำให้ลูกออกแบบความรัก ให้ถูกใจคนที่มองได้นะลูกความสุขมันอยู่ที่เราสองคนอยู่บนเส้นทางที่เราเลือกและพิมพ์สามารถรับมันได้
ใน วัน ที่เราเข้าใจ
ความรักของเราสองคนอาจจะไม่ใช่ความต้องการของพระเจ้าก็ได้นะคะ ความรักอะเป็นเรื่องของจิต เป็นชีวิตที่ไม่มีเพศ
ในฟ้าหัวใจ ยังรักเธอนิรันดร์สุด ฟ้า
กาแฟที่นี่หอมจังเลยค่ะคุณน้อง ไม่ทราบว่าจะหวานเหมือนคนทำไหมครับเนี่ย
หวานมากระวังเบาหวานแดกนะคะพี่
ซุปเปอร์
ขาไก่พี่
ชอบกินตีนก็ไม่บอก